จ้า มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเด้อจ้า เฮามาตำบักถั่วนำกันเด้อจ้า ตำบักพริกก่อนเด้อ มันต้องเอาแซ่บๆ เลยค่ะมื้อนี้ ตำแซ่บๆ มื้อนี้ เอาแซ่บๆ คักๆ มื้อนี้ อยากกินโดนแล้วจ้า บ่มีฤกษ์มียามตำจักเทื่อจ้า ให้แซ่บซูซ่าซูซ่าเลย บัดนี้เฮาก็สิตำบักถั่วเด้อจ้า ถั่วปี บ่ได้ตำโดนแล้วเด้อ บ่ได้ตำให้เบิ่งโดนแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ขอตำก่อนเด้อจ้า ขอตำก่อนเด้อ มันแหลกบ่คัก พี่น้อง จำเป็นต้องเอาสองสากตำนำกัน นี่ อันนี้ก็ใส่สากนี่ตำนำ อุ้ย มันบ่แหลกค่ะ มันบ่แหลก ครกมันน้อยๆ เอาเจาะ น่ารัก น่ารัก ครกน่ารัก น่ารักเนาะค่ะเนาะ เอา <laughs> หนีกล้องแล้ว แต่ว่าสากแบบนี้มันตำบ่แซ่บเลยจ้ะ ไผก็อย่าหัวเด้อ ไผบ่เคยเฮ็ดก็เลย นี่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่แหละ คนผีบ้าเฮ็ดตำบักถั่วมื้อนี้ ถั่วปีค่ะ บ่ถั่วปี พอดีแล้วว่ะ พอดีแล้วนะคะ เฮาสิปรุงบัดนี้ เอา เฮาสิปรุง ช็อตเด็ดของเฮาก็คือ ใส่บักกอกพี่น้อง มื้อนี้มีบักกอกมาใส่นำ นี่ บักกอกบ้านเฮา แล้วก็ใส่มะเขือเทศน้อย นี่จ้ะ โอ้ย โทษที โทษที ใส่มะเขือเทศน้อยเลยจ้ะพี่น้อง ของมัก ของแซ่บ บ้านเฮาจ้ะ นี่ล่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีตำมื้อนี้ต้องหาฤกษ์หายาม บ่คือผู้อื่นเขา เฮ็ดหยังก็บ่คือผู้อื่นเขาเด้อจ้ะเนาะ ต้องหาฤกษ์หายาม แล้วก็บีบบักนาวจ้ะ มักเปรี้ยวก็ต้องบีบบักนาวค่ะ เฮาบ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อจ้ะเพื่อนๆ มันบ่แซ่บ ใส่ปลาแดกเด้อบัดนี้ นี่ค่ะปลาแดก คันบ่พอก็ใส่ใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาก็ลืมช้อนอีก ผงนัวจ้ะ ใส่พอประมาณจ้ะ ใส่พอประมาณนี่จ้ะ เฮาก็มาตำบัดนี้ โคเลโคเลเข้าไปเลย ตำ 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 ตำเด้อพี่น้อง บัดเฮาซิมเอา ครกน้อยๆ อ้อจ้อก็ได้หลายอยู่ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย ซิมมันก่อนจ้ะ ตำหลาย ขาดชูรส เอ้ย ขาดน้ำปลา เอ้ย ขาดปลาแดก พี่น้อง เว้าหลาย ไปเรื่อยๆ วันนี้มีมะกอกพิเศษสุด เพราะว่าหามาโดนแล้วค่ะ ช่วงนี้หน้าเพิ่นสุกเนาะ มะกอกต้มใส่ปลาคอแห้งแซ่บ อื้อหือ เพื่อนๆ แซ่บ เดี๋ยวตักใส่จานให้คนอยากกินนำเด้อบัดนี้ โอ้ย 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 บ่มีปูใส่พี่น้อง ลืมเอาปูมา ใส่แต่ปลาแดกอย่างเดียว มันจังสิก็รู้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่เห็นบ่ ตากินบ่นี่ ได้กินตำบักถั่วก็รู้แล้วมื้อนี้เด้อจ้า ค่ะ ไปเบิ่งมื้อถึงคลิปนี้จนจบ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ นี่จ้ะ